สิ่งที่นักลงทุนคาดหวังในตลาดสัปดาห์นี้ โดย Investopedia เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา หกนาฬิกา แปลโดยไอเดียลงทุน นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์นี้ โดยประกาศในวันพุธพร้อมกับงานแถลงข่าวของประธานธนาคารกลางเจอโรม พาวเวล นักลงทุนจะได้รับข้อมูลทางเศรษฐกิจหลายชุดในสัปดาห์นี้ รวมถึงยอดขายบ้านที่มีอยู่ ความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านและการเริ่มก่อสร้างบ้านข้อมูลยอดขายปลีกในวันอังคาร อาจมีผลกระทบต่อตลาดเช่นกัน FedEx General Mills Darden Restaurant และ Lennar ผู้สร้างบ้านเป็นหนึ่งในบริษัทที่รายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้ นักลงทุนคาดหวังการลดอัตราดอกเบี้ยในวันพุธรวมถึงคำกล่าวของพาวเวล และรายงานยอดขายปลีกนักลงทุนคาดหวังว่าค่าใช้จ่ายการกู้ยืมจะลดลงในสัปดาห์นี้ เมื่อธนาคารกลางสหรัฐสรุปการประชุมเดือนกันยายนในวันพุธด้วยการประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยเวลา สิบสี่ นาฬิกา หลังจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น เฟดได้ค่อยๆ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกองทุนของธนาคารกลาง Federal Funds Rate จนถึงระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสาม ปี และคงอยู่ในระดับนี้มากกว่า หนึ่ง ปีขณะนี้ด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ลดลง และสัญญาณว่าแรงงานในตลาดกำลังอ่อนตัวลง คาดว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรม พาวเวล จะกล่าวเกี่ยวกับการตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยในการแถลงข่าวเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นักลงทุนจะรอคำแนะนำเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของเฟดในอนาคตและมุมมองต่อเศรษฐกิจ ในวันอังคารข้อมูลยอดขายปลีกเดือนสิงหาคมจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของเฟดเกี่ยวกับการใช้จ่ายของผู้บริโภค ซึ่งคิดเป็นประมาณ สอง ใน สาม ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ของสหรัฐยอดขายปลีกในเดือนกรกฎาคม ทำให้นักวิเคราะห์ประหลาดใจ เนื่องจากผู้บริโภคยังคงใช้จ่ายเกินกว่าที่คาดการณ์ทางเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์ตลาดยังจะได้รับข้อมูลหลายชุดเกี่ยวกับตลาดที่อยู่อาศัยในสัปดาห์นี้ เช่นยอดขายบ้านที่มีอยู่ การเริ่มก่อสร้างบ้านและความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้าน ในวันพุธ General Mills จะรายงานผลการดำเนินงานว่า บริษัทจะรับมือกับสภาพแวดล้อมการดำเนินงานที่ยากลำบากได้อย่างไร ซี อี โอ เจฟ ฮาร์เมนนิงเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โดยบริษัทซึ่งเป็นผู้ผลิตเค้กเบทีครอเคอร์และอาหารสัตว์เลี้ยงบลูบัฟเฟลโอเคยพลาดเป้าหมายการขายในการรายงานไตรมาสก่อน และการคาดการณ์กำไรของบริษัทต่ำกว่าที่คาดหวัง การอัปเดตทางการเงินในวันพุธจาก Cracker Barrel และ Darden Restaurant บริษัทแม่ของ Olive Garden จะบ่งบอกถึงทิศทางของธุรกิจร้านอาหารในอนาคต ขณะที่รายงานผลประกอบการของ Lennar ในวันพฤหัสบดีมีขึ้น หลังจากบริษัทได้คาดการณ์จำนวนการก่อสร้างที่อ่อนตัวในไตรมาสก่อน ซึ่งบ่งบอกถึงอุปสงค์ที่ยังคงอ่อนแอสำหรับบ้านใหม่ FedEx และ General Mills รายงานผลประกอบการไตรมาส FedEx จะรายงานผลประกอบการในวันพฤหัสบดี บริษัทขนส่งพัสดุเคยทำรายได้เกินกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ในการรายงานครั้งก่อนขณะที่ ซี อี โอ ราชสุพรามาเนียมคาดการณ์ว่าบริษัทจะสามารถขยายโมเมนตัมนี้ไปถึงปี ส องพันยี่สิบห้า ลำดับเหตุการณ์มีดังนี้ วันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน ดัชนีภาคการผลิต Empire State ข้อมูลเดือนกันยายน วันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน ยอดขายปลีกข้อมูลเดือนสิงหาคม การประชุมคณะกรรมการตลาดกลางของธนาคารกลางสหรัฐ เอฟ โอ เอ็ม ซี เริ่มต้น ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยข้อมูลเดือนกันยายน ยอดสินค้าคงคลังธุรกิจข้อมูลเดือนกรกฎาคม วันพุธที่ สิบแปด กันยายน การเริ่มก่อสร้างบ้านและใบอนุญาตข้อมูลเดือนสิงหาคม การประกาศอัตราดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี การแถลงข่าวของประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวล รายงานผลประกอบการ General Mills วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน สัปดาห์สิ้นสุดวันที่ สิบสี่ กันยายน ดัชนีเศรษฐกิจชั้นนำข้อมูลเดือนสิงหาคม ยอดขายบ้านที่มีอยู่ข้อมูลเดือนสิงหาคม ดัชนีการผลิตฟิลาเดลเฟียเฟดข้อมูลเดือนกันยายน รายงานผลประกอบการของ FedEx, Darden Restaurants, Lennar และ Cracker Barrel Old Country Store วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน รายงานผลประกอบการของ Lennar สรุปประเด็นสำคัญมีดังนี้ หนึ่ง คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สี่ ปีในวันพุธนี้ โดยประธานเจอโรมพาวเวลจะกล่าวถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ สอง ข้อมูลตลาดที่อยู่อาศัยเช่นยอดขายบ้านที่มีอยู่ การเริ่มก่อสร้างบ้าน และความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านจะมีการประกาศในสัปดาห์นี้ ขณะที่ข้อมูลยอดขายปลีกจะเปิดเผยในวันอังคาร สาม รายงานผลประกอบการจาก FedEx General Mills และบริษัทผู้สร้างบ้าน Lennar จะออกมาในสัปดาห์นี้ กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ